ก่อนชมคลิปอย่าลืมกด Subscribe ช่องด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ สวัสดีค่ะสำหรับ อี พี นี้นะคะ ก็จะเป็นรุ่นนี้นะคะ Neverfull นั่นเองนะคะ ก็ตามชื่อเขาเลยนะคะ ชื่อรุ่นว่า Neverfull ก็เพราะว่าเขาจุได้เยอะมากๆนะคะ แล้วก็ใบนี้นะคะ เขาจะเป็นไซส์ เอ็ม เอ็ม นั่นเองค่ะ นี่ ก็เดี๋ยวไซส์เต็มๆนะคะ ตันแปะให้ดูตรงนี้เนาะ จะได้ลองไปเทียบกัน คือเจ้ารุ่น Neverfull เนี่ยนะคะ เขาจะมีด้วยกัน สาม ไซส์เลยนะคะ ก็จะเป็น พี เอ็ม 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 แล้วก็ จี เอ็ม เลยค่ะ ก็ตัว เอ็ม เอ็ม เนี่ยก็จะเป็นไซส์ขนาดกลางๆนะคะ เขาก็จะมีไซส์ที่เล็กกว่านี้ แล้วก็ใหญ่กว่านี้อีกไซส์หนึ่งนะคะ แต่ว่าตัวไซส์ เอ็ม เอ็ม เนี่ยเป็นไซส์ที่ตันว่ายอดนิยมที่สุดเลยแหละ เพราะว่าคนส่วนใหญ่นะคะ ก็จะใช้ประมาณนี้กำลังดีนะคะ ก็สำหรับน้องใบนี้นะคะ จะเป็นลาย Damier เนาะ ความที่เขาเป็นลาย Damier นะคะ ตรงบริเวณขอบปากกระเป๋าเนี่ย เขาก็จะเป็นตัวหนังสีน้ำตาลค่ะ แล้วก็ตรงหูจับนะคะ ตรงนี้สังเกตได้เลยนะคะว่าตัวหูจับนี่ยังแข็งอยู่เลย นี่เห็นไหม เขาตั้งเองได้เลยนะคะ ก็ปกติเวลาที่เราจะแบบเลือกซื้อกระเป๋าตัว Neverfull มือสองกันนะคะ เราก็จะดูที่ตรงนี้แหละว่าเขาเรียกว่าหูจับมันยังแข็งอยู่ไหมนะคะ ก็ถ้าหากว่าใครที่กำลังหาตัวกระเป๋าใบ Neverfull ที่แบบแข็งแรงทนทาน แล้วก็สภาพยังใหม่แบบมากๆอยู่นะคะ ใบนี้นะคะต้องรีบเลยนะคะ บางทีเนี่ยตอนที่คุณกำลังดูคลิปนี้อยู่อะน้องอาจจะไปแล้วก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นต้องรีบทักมานะคะที่ ไลน์ แอด White Brandname เนาะ ตรงฐานเขานะคะของตัวรุ่น Neverfull เนี่ยเขาจะเกลี้ยงๆแบบนี้ค่ะ นี่ ใบนี้นะคะลายยังสวยชัดอยู่เลย แล้วก็ด้านข้างเขานะคะ จะมีตัวเอาไว้รูดนะคะ ให้มันแบบเล็กลงแบบนี้นะคะ เนี่ยเราสามารถรูดเข้าได้นะคะ หรือว่าถ้าปกติแล้วอ่ะ คนเขาก็จะใช้โดยการที่แบบดึงออกแบบนี้แหละนะคะ แล้วก็อะไหล่ของเขานะคะ จะเป็นอะไหล่สีทองค่ะ นี่ให้ดูใกล้ๆนะคะ ยังทองวิงทุกจุดเลยค่ะ มาดูด้านในกันบ้างนะคะ ด้านในของใบนี้นะคะ เขาจะเป็นสีแดงแบบนี้เลย สวยมากๆนะคะ แล้วก็เห็นไหมเอ่ย เขาจะมีตัว เอ่อ เป็นช่องนะคะ ก็ใหญ่อยู่เหมือนกันนะคะ แบบนี้ มีมาให้หนึ่งช่องซิปนะคะ แล้วก็นี่ ตรงบริเวณนี้นะคะ เขาก็จะมีตัวแบรนด์สแตมป์นะคะ ตรงนี้จะเป็นตัวตะขอนะคะ อะไหล่ยังทองอยู่นะ นี่ เราสามารถที่จะเกี่ยวเอาพวกกุญแจอะไรพวกนี้นะคะ ตรง ตรงนี้ได้นะคะ คือด้านในนี่มันมีตัวอะไหล่หลายจุดเนาะ ซึ่งมันก็ยังทองนะคะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูด้านในช่องซิปกัน นี่ ก็ใส่ของกระจุกกระจิกได้นะคะ ปกติคนที่ใช้รุ่น Neverfull นะคะ ก็จะชอบซื้อที่จัดระเบียบมาใส่เพิ่มนะคะ เพราะว่าจะทำให้เราสามารถที่จะหยิบของนะคะ หรือว่าจัดระเบียบกระเป๋าเก็บของได้ง่ายแล้วก็สะดวกยิ่งขึ้นนะคะ แต่ว่าถ้าหากใครเป็นสายที่แบบจับโยนนะคะ ก็ได้เช่นกันนะคะ เพราะว่าปากกระเป๋าน้องกว้างนะคะ ก็สามารถที่จะแบบใส่ของได้เยอะแล้วก็หยิบได้ง่ายนะคะ แล้วถ้าหากว่าอยากจะรู้นะคะว่าน้องกระเป๋าใบนี้นะคะ เป็นปีอะไรนะคะ เราสามารถที่จะมาดูได้ตรงนี้นะคะ ให้มาที่ฝั่งของ ตัว กระเป๋าซิปมานะคะ แล้วก็มาดูที่สมมติ เอาเข้าหาตัวแบบนี้นะคะ เขาจะอยู่ฝั่งนี้ค่ะ ฝั่งทางซ้ายเนาะ นี่แหวกมาตรงนี้นะคะ เดทโค้ดเขาจะอยู่ตรงบริเวณนี้ค่ะ ก็อย่าลืมนะคะ อย่างที่ตันเคยบอกไปหลายๆคลิปแรกของ Louis Vuitton นะคะ เวลาเรา อ่าน date code นะคะ ก็ให้ดูเลขหลักที่สองกับหลักที่สี่นะคะ อย่างใบนี้นะคะ ก็จะเป็นปี สองพันสิบแปด นั่นเองค่ะ ก็ถ้าหากว่าใครสนใจนะคะ น้อง Louis Vuitton Neverfull นะคะ ไซส์ เอ็ม เอ็ม แล้วก็เป็นลาย Damier ใบนี้นะคะ ก็อย่าลืมทักมาที่ ไลน์ at white brandname นะคะ ชมคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ และถ้าหากคุณคิดว่าคลิปรีวิวดีๆแบบนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์ให้กันด้วยค่ะ ห้ามลืมเลยนะ ต้องกด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวดีๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็ถ้าหากว่าท่านใดอยากที่จะมาดูสินค้าที่หน้าร้านนะคะ หน้าร้านของเราก็อยู่ที่เซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่ค่ะ ชั้น G ตรงข้ามกับท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็ใกล้กับบันไดเลื่อนนะคะ หน้าร้านของเรามีบริการทั้งซื้อแล้วก็ขายค่ะ ถ้าหากว่าอยากเข้ามาก็เรียนเชิญนะคะ แล้วก็ถ้าหากอยากติดตามสินค้าใหม่ๆของเรานะคะ ก็ ตรงนี้เลยนะคะ ที่ ไลน์ Open Chat ค่ะ สแกนเข้าไปเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวรอติดตามสินค้าใหม่ๆนะคะ ราคาดีๆในนี้เลยนะคะ ฝากอีกนิดนึงนะคะ กด follow ให้กับ Instagram ของร้าน White Brandname ด้วยนะคะ ขอบคุณที่ชมคลิปจนจบนะคะ